สามสามสิบห้า
แม่นซื้อซะแน่
เอาเลยตินี่ เอามาแต่ผู้
หอยตัวนี้เป็นเป็นหอยที่มันราคาแพงในหอยตัวนี้นะ เอาเฮ็ดสองไอ้น้องนี่เมาแต่มาลิ้นไม้
เห็นจะมากินเอาบ่
มาหยาตุ้ยเลย มาหยาตุ้ยโยน้เกยะ
โอ มาลิ้นไม้งาม <laughs> โอ้มีกอกเด้ออยู่บนนี่ฮะ
มาดึกเบื้องบาทหนึ่ง้
โอ
มาวันนี้เลย
<laughs>
เออ
โอ
จะใส่จะเนาะหน้าใส่หน้าโอ้ตีนดอยบาทเนี่ย
้ ฮะ อะไร
เอาเอา
ซื้ออย่างซื้อขนม
เงินล้านโก
โอ้โห <laughs> ตัวละพันกว่าบาท เป็นร้อยบอพันซ้ำนี่
อยากกันแล้วเลย
ตายได้นี่
ยูทูบบอกเอ็กซ์
สบายดีสบายดีท่านผู้ชมีอ่าตอนนี้ก็ถ้าเฮาก็มาฮอดเมืองตะโอ้ยแล้วท่านผู้ชมเนาะเฮาสองคนแล้วก็ว่าทีมงานบ่ว่าแต่สองคนเออจะพาให้น้องนาลีเนี่ยพาเลาะเที่ยวชมตลาดของเมืองตะโอ้ยท่านผู้ชมเขาเจ้าจัดสรรใหม่น้องนาลีเนาะ
สวัสด มาทีมงานเราแหละ แม่ตอนเข้าไปตอนนั้นเขาขายอยู่เขตนี้
เออไปไปเลย
อันนี้ไปไปเลาะกัน เด
<laughs> เลาะตลาด
มาโกะ ใช้เงิน
ตลาดเมืองตะโอ้ยใช่ ถ้าอายเพิ่นก่อน แนะนำเพิ่นไปเลย
เดี๋ยวหา
เออแป๊บนึง โอ้เส้นทางตัวนี้แม่นเส้นทางที่เรามานะเนาะ
แม่
เออเส้นทาง
ไปสารวันกับแม่ปากเซหรือว่าเวียงจันทน์
ไปสาละวันก็ได้เนาะออกไปสาละวันลงปากเซหรือว่าจะเลี้ยวขวาก็ขึ้น คุณเนาะ ขึ้นเกาะเวียง เข้าสวรรค์ก็ได้เนาะ แต่ไปทางนี้จะไปเวียดนามทางนี้ไปเมืองสมุย นี่ไป พาไอพี่เพิ่นเลาะตลาดเมืองตะโอ้ย โอ้สัตว์ป่าเยอะ <laughs> ปลาลาย มีเป็ดมีไก่ ฮะ โอ้เท่าไรนะตัวเท่าไรนะ
ตัวนี้สามสิบตัวนี้สามสิบห้า เราสิกินบ่ล่ะ
เออ
นี่ตัวนี้บาง
เจ้ากินบ่
กินบอสัตว์ป่า
ตัวนี้บางน้อย กระหอกกินอยู่บ่ไอ้
ลองบ่
เคยกินอยู่บ่
สดสดป่ะนี่
ใครมาตุกโซพี่มือมานี่
สดสดสด เอาบ่
สามสิบพัน
ตัวนี้บางหน่อยสามตัวนี้สามสิบห้าเบิร์ดจุกนี่
สดสดเลยเนาะ
ตัวนี้ไก่ปลาตัวนี้
กินกินได้อยู่ปะ เป็นยังบ่ เฮ็ดลาบ
ปีก
เออเห็ดล่ะ
บอกกับปิ้งก็ได้เนาะ
ปีก ปีก
เอา
ปิ้งท่าปลาแดกปิ้งท่าปลาแดก
เขามือหอดพุ่นมันบอท่านอันนี้
ปิ้งท่าปลาแดกเนาะ
เออตอนปิ้งนี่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 
เอาบ่ได้
นี่เลย
ที่เฮ็ดให้เฮ็ดให้กินหัน
ฮะ มีอยู่บ่นั่นกะ
ตัวนั้นกระแต ไปรอเบิ่งก่อนก็ได้
อ่าไปรอเบิ่งก่อนก็ได้เด้อ
เออมาซอยในเด้อ
อ่าขอบใจขอบใจ
ไปรอได้มาคอยในได้
<laughs> รอเบิ่งก่อนโอ้ มีเครียด สัตว์ป่าหลายเนาะนี่มันของป่าของดง มันก็มี โอ้ มีหลายเนาะ ป่ามีหลายเนาะ ขายชิ้นงัวนำเนาะ
แม่นละ อะไรเด่น
ถามหาซื้อซอยนั้นนะแม่
สามสามสิบห้า
แม่นซื้อซอยนั้น
หลายมื้อแล้วบ่นี่
บ่
แล้วแล้ว
มาเช้าอันนี้
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน ตลาดเนาะ เป็นตลาดสด ตลาดแรงจะมีเครื่องป่าของดงที่เขาจะเอามาขายนี่ โอ้หลายหลายเนาะ อ๋อ โอ้คักเนาะ ตลาดคักเนาะ
ซอยแน่โลสิบห้าพัน
โลสิบห้า
แม่นแล้ว
<laughs> หมักเงาะ
โดย
<laughs> โอ้เขาจะมาแต่เขตนอกนี่นี่เนาะ
ทุ่งเท่าไรมักแตง
ถุงห้าพันบ่
เอาบอย
เอาเลยไหมเอาก็
เอาเลย
โอ้มังลินไหม
มาแต่บันตะลุง
บ้านตะลุง
ไกลเติบเนาะมาแต่บันตะลุง
เรียไก่นี่
ใกล้ๆนี้ตะลุงนี้
เอาทงแดงไอตุก
จากทุ่งไง
เอาทงแดงไอตุก เออเลือกมันอ่อนๆ
มากุ้งเลยช่องช่องเลยมากุ้งเลย
โอ้ เขาจะไล่หลาย
ฮะเอาใส่น้ำกันก็ได้
หนูวายบ่นี่ฮะ
ดูไว้
โอ้ได้มื้อเช้านี่บ่ได้แต่คืนนี่
ได้ไม่สั้นแล้ว
ไอ้มือเช้านี่แล้ว
<laughs>
ชื่อซอยแล้วตัวสิบห้า
หกสิบห้า แต่ไหนก่อนเบิ่งก่อนเราเบิ่งก่อน
แก้วไหนค่ะ
โอ้อยาก
หมักน้อย
มักลิ้นไม้นี่ขายได้มักลิ้นไม้นี่
ๆน้อยๆ
เอ็นไม้ฮะ
เท่าไรนี่
อันห้าพัน
มาแล้วนะ
ใช้ถุงยาง
ห้าพัน
เอาบอยห้าพัน
ไปกินอยู่
เอาบ่ เอาบ่
เออเอา
เอาว่าหมัก
เอาสิมาเฮ็ดซุปกินอยากอยากซุปมักลิ้นไม้
เอาบ่อันหนึ่ง เอาอันหนึ่งใหญ่น่ะนะพุทธเอาไปพอไป
อืม
ต้องเอาอ้อยบาทเลยสิ
โอ้ฮันเด
เมืองตะโอ้ยตลาดตลาดแรง อันนี้เป็นตลาดแรง
เอามาปนกันนะ กินเทือนไทยกันแล้ว
เอาป่ะ
เอาโครงการถือหมักใหญ่เด้ โตก็มาเปลี่ยนเอาหมักใหญ่น้ำกันเอาหมักน้อยน้ำโต
เออไปแล้วก็มาเปลี่ยนเอา
กับสื่อ
เอาแล้ว
ไปนี่
ทงนึงนี่ละห้าพัน
เบิ้งคอยสื่อนี่แหละใส่
ซอยผู้นี้อันนี้
ใส่ใส่ใส่
เอาละที่นี่
อืมแค่ทงนี่
มากุ้งเลยชื่อช่วยมากุ้งเลย
อืม
มันแต่งไทยอันนี้
มีแต่เขาเจ้ามาแต่แถวนอกหมดเลยบ่นี่มาขายนี่ได้ โอ้ไปเลาะจนสุดบังไป ไปเลาะจนสุดเลย
ว่ามียังไงไปก็
ของป่า ถ้าถ้าคืออยู่ถ้าคืออยู่ไทยนี่ก็สิสิมีอย่างสิบ่ตลาดจังซี่
โอ้ย
บ่บ่ค่อยเนาะ บ่ค่อยมีของสดคือจังซี่เนาะ อ๋อ อืม ไปเลาะไปเรื่อยๆ
หอยเจ้าหอย
ซื้อพักไม่ซื้อพักก็ได้สามอย่าง
เด้หอย
หอยหอมไหมโต๊ะ
เออหอยหอม
หอมท้องเท่าไหร
คงเท่าไรนี่
ตัวนี้สหา
สหพัน
ตัวนี้สามสิบ
โทษโทษโทษ
ตัวนี้หันเครื่องโล
ศูนย์ศูนย์บ่ได้แล้ว
สหา
เออสหพัน
คนไทยเคยกินอยู่บ่เนาะ
หอยหอม เคย
ไอ้เคยกินอยู่บ่นี่หอยหอม
หอยหอม บ่ได้
เอามาแต่
หอยตัวนี้เป็นเป็นหอยที่มันราคาแพงนะหอยตัวนี้นะ
แม่
นี่ เออแต่ว่าเนื้อหอมเขาเอิ้นหอยหอม
หอยหอม
นี่หอยเดือไปนะหอยเดือ นี่โอ้เขาเฮ็ดสไลด์อยู่เขาเจ้าขายอยู่ห้านอาหารนะ นี่ โอ้ บ่ได้มัดให้เด้อ
เลย บ่เป็นหยัง
<laughs> เลยเด้อ โอ้นี่ของสดของป้าถ้าว่าใครได้ไกลไปไกลมากก็ สามารถ
น่าจะใหญ่จัง
มาเที่ยวมาชมมาซื้อได้เนาะ อันนี้
ตลาดเมืองตะโอย
ตลาดเมืองตะโอ้ยมาแต่ละหมู่บ้านนี่แตกต่างกันบ่นี่หรือว่าบ้านบ้านเดียวหมดเลย ต่างบ้านเนาะ
แม่น
นี่กระต้ากระยังของไฟของมัน <laughs> กระยังล้าน
แม่บอกเขาเจียเนี่ย
เออก็
บอกเขาเจียมาหั่นเด้
เจ๊มานะเนาะ เออ เอาเฮ็ดสองไอ้น้องนี่เมาแต่มาลิ้นไหม
สามพัน ฉันจะมากินเอาบ่
เท่าไหร่น่ะ
สามพัน
สามพัน
เออเอาสามพันเอา เอากินสามพันกีบโอ้ยบ่
กินซ้ำห้องกินซ้ำงบเอามี
ประมาณเออประมาณ สิบกว่าบาทท่านผู้ชม
แนวแพงครับลองบ่ได้
แนวเพลงเขาตองแบบว่าเขาตองบ่ได้นะคือแบบห้อยหอมเขากินบ่ได้
ไอ้หอมมัน ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ไป เลาะจนสุด
อันนี้ หน่อไม้
มาละพันบ่เอาแล้วแม่ซื้อไว้น่ะ ซื้อมาไว้
เอาบ่
อะไรไพ่ นะ
แอดชื่อเลยเด้
เออ โอ้
พระเรือสิบพันไม่ทอดไม่สองพันกิแล้ว
เออได้ได้ได้
อีพระเนาะ
มันละเยอะ
คือเบิ้ลละปะละนะ
เอาได้หลายเนาะไม่เท่าเนาะ
เบิ้ลอันหมดหกพันแล้วเนาะนะแปดพันซื้อลิปใหม่ก่อนใส่ถุงเนี่ยยะ ยะเอ้ยไม่ยะตุ้ยเลย ไม่ยะตุ้ยโยนเก้ลือยะ
โอ มาลินไม้งามแท้
ได้เบิ้ลตุ้ยถึงเซยเนาะคอยบอกภาษาโตยะ ยะตุ้ยโอ้ยตุ้ยแก๊ดเลย ยะเราตะเบิ้ลพอดีเลยเจ้าเออดึงดึง
มันละไม่เยอะแล้ว
ดึงโยนดึงโยนนะเวียแล้วยืนดึงโยนเวียเออจะเข้าห้องน้ำ
เท่าไดฮะเท่าไดนี่
มาสองพันกีบ
ยะเวลหมอยะ
เอ้ย งามบ่แม่นบ่
เบนก่อนจะไปห้องน้ำแต่ก่อนซื้อพักก่อน
ฮะ เวทาบ้อง
คือมีหมัดเดียวเนาะตุ่มลิงนี่
เออ น้อยบ่ซื้อผักมาซุปบ่
เบน
เอาโกชื่อมันมาลินใหม่ให้
ไปกินซุปผักเด้
ถ้าซื้อของไม่เท่าก็ได้หมื่นเจ้าอ่ะ
<laughs> เออถ้าเอาซื้อของไม่เท่าก็ได้
ไม่เท่าที่สุกกาย ไม่เท่าสุกกายมืออื่นโอ้ย ก่อนจะไปห้องน้ำ
ไปห้องน้ำห้องน้ำเขาปิดบัตรเมื่อเขาอยู่เฮือน
ขันเงินจะบอกโอ้บ่ได้ บ่บ่บ่ลูกกวน
<laughs>
บ่ไปเขาเฮือนนาลี
ไป
ได้ละ
พ่อบ่บัดนี้
ไม่ได้นิดหน่อยก็เป็นแม่ขายตุก
โอ้น้อยๆก็เป็นแม่ค้าแล้ว <laughs> โอ้มีกอกเด้ออยู่บ่นี่ฮะ
อ่าดึกเบื้องบาทหนึ่ง้
โอ ดึกมันนั่นน่ะ
เอาทะลองสามหมู่บาทนี่
ไผ่เหรอ
มีกาแฟ
บ่มีไฟ
โอ้เนาะ
ดัลเกกันนะเรียกตือกล
เห็นหมอมาขายเครื่องกับมีกองเด้อนะ
เออ
งาเรียกตะวอร์ตะกีตือกลเฮ
เออ
<laughs> ลองดูบ่บ่มีกาแฟก็ลองดูบ่เด้อ โอ้นั่นนั่นเนาะ
เอาไปดึกสนามหมู่บาท
อยู่ไม่
เออน่ะ
เอาจากบัตรกู้น้อง
เลย
เออมาเจ้าจอยเอา
มานะเนี่ย
นอนเลยเอาเลย
เอา
จองเหรอจอยเหรอ
อืมเอาให้เรารถ
น่ามึงมัด
จู่ลุงย่องมาตับ
เอาไม่เรียกสามหมู่บาท
เอ้า เอาเลยน่าอยู่เลยจ้องเลย
เอาไม่เรียกสามหมู่บาท ก็เอาเงินมาเนี่ย
น่าล่ะ น่าละเบกุลา
โอ้นั่นนี่เนาะ
มาวันนี้เลย มา
<laughs>
โอ้ เมื่อยเองมาลิ้น
หิ
กบเอ้ย
มีแห้งเนาะ มีแห้งเนาะ
บอมา อีกประมาณทิศหนึ่งกัน
อืม
มาได้ได้หนึ่งหารนี่ได้
คัน คันมันตรงมันบ่แซ่บบ่
เอาเลย
ฮะ
คันบังมันตรงตรงมันบ่แซ่บบ่
จานแม่น <laughs>
แต่โง่ๆอยู่นะ มันจะได้
คักเนาะก็จะเห็น
คักคัก
ไป
อืม
นี่แหละตลาดเมืองตะโอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เป็นตลาดเมือง ตลาดแรงทุกมื้อเขาจะมาขายตอนแรงเราเห็นเขาเจ้าจัดสรรเลยนี่นะแต่ก่อนจะเขาเจ้าจะขายทั่วไปตามทางเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจะให้ขาย อันนี้มันเลย ขายให้เป็นระบบระเบียบนะ
เช่นยังมันนี่
ลายกาแฟลาย
เป็นน้ำหน่วยค่ะ
เฮ้ย
แบบว่าเวลาเขาถือโทรศัพท์
เอาจับเนี่ย บาตุกบ่มีมือถ่ายคลิปอยู่
นาลี
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
แล้วทำไมเนี่ยมันแต่
ผู้เอาไปเอาไปไว้หลังรถผู้ไปเลย
มาดูทำไมดูไหม
ไปเลย
หน้าสุดใส่ น่าเราเจอมันเยอะนะละ
แล้วทำไมนี่ทำไมตัวดุ่งคือแล้ววิ่งคันนี้แก
หน้ากึ่งแล้วเอาเจ้า
ไม่ยัง อยากให้ซื้อยัง
มาหมอ
หาพัน
นะถือจอย
อยากให้ซื้อยังซื้อ
คนหูจักเนี่ย
คนรู้จัก
อืม
เอาได้ไหม
อุดนู้น
เอาแล้วเจอขโมยเลยหมอ
อุ้ยแม่ตีจุก
หน้ามันก็เลยลุยเลยจองซอย ตั้งคุยปลา
ตีไม่ได้จุกก็อือมักลิ้นใหม่นะอือเลย
เท่าไหร่อ่ะ จับดูได้บ่ห้าพันบ่
ใจเด้อ
ซื้อของป้า คนรู้จักบ่บ้านได้นี่ฮะ
แลบเลยบอกแม่ทำปอกทำแปลวแย่ แลบ
บ้านใด
ก่อนจะใหญ่กูปัด
บันตะลุง
บ้านตะลุง
ตะลุกอ่ะ
โอ้
ตะเลือ
ยินตะลุง
นี่ตะลุกมึงนะ
ยินตะลุงเนาะ
เมื่อกี้มาแม่เทาอันนั้นสะบ้องอันนี้ฮะตะลุงมันลายบาทในตุก
สะบองตะลุงหลายบ้านเนาะ
ลายบาทมาขายเดียวกัน
ไป
ขอบใจเด้อ
เลย
ใจ
ดีครับแม่เอามามาตะเลียบติเด้อ โต๊ะ เอออันตรงนี้แต่เครื่องใจจ้ะ
นี่
อะตุก
ไปยัง
ย่างอยู่บ่หาเบิ้ง
ไปยังซื้อยัง
คืนนี้ซอยเขา
หัวสิไข่
ยกมา
เอาหัวสิไข่บ่
พันหนึ่ง
พันหนึ่งบ่น่ะ
พันหนึ่งบ่
อ่า จ่ายตลาด
ฮะ
ข้าไปซื้อข้าวต้มเอาข้าวโพดไปต้มดีกว่า
โอ้มีบ่อยู่หัน
นี่นะ สองถุง
นี่เด้นี่อยู่นี่ก็มีนี่
ละใหญ่กองข้าวโพดเอามาต้มบ่
เอา
โพดใหญ่โพดน้อย
ฮะตัวนี้ก็คือกัน
คือกัน
เจ๊อะ
เอานี่บ่หรือว่าพุ่นแต่แล้วแต่เอาเอาบอนมัก
คุกกี้
เท่าไหร่
ว่าชื่อวะ
ถุงเท่าไหร่นี่
นี่แหละ
ถุงห้าพันสลียังสลีพันบ่ สลีสลีแบบนี้สลีเหลืองนี่บ่ โอ้ ว้าวบ่
โอ้คนไอแหละ
มัก มักสีขาว
โอ้สีขาวบ่ค่อยมีเกล็ด มีบ่
มีบ่
เอาไป
ไป รอเต็มที่
เลาะเป็นเลาะ นี่แหละ บรรยากาศแบบ
<laughs> ใส่อันนี้ป่ะ
เรื่องคือกัน
เหลืองป่ะเหลืองได้
อ๋อคือเป็นเหลือง
มันเป็น
บ่ลองชิมบ่บางที่มันแสบก็มีเด้
ปลูกบ่ได้ใส่ปุ๋ยป่ะ
บ่ มาแต่ให้เนาะยามนี่แม่น
ธรรมชาติป่ะ โอ
ธรรมศาสตร์เลย
้ เบิ่งเอาเอาให้ไปใส่ก็ได้
ได้ปะได้ ได้ปะได้เฮ้ยอ๋อหยะปุยนะ
ตัวหญ้าปุ๋ย
ได้ปะได้ที่ จะได้จะเนาะหน้าได้หน้าโอ้ที่ได้บ้านที่อ่ะ
โอ้ มักชงเท่าไหร่นะ
มา
นี่นี่นี่
นี่
ตัวนี้บ่มักแตงอันนี้ให้นี่
ไอ้มักอ่ะ
เออ
มาหมอน่ะ
อันนี้ก็ห้า
แม่
เออเอาเอาตัวนี้กับตัวนี้ ลองซื้อไปสิ
เนื้อละมาหมอน่ะ
เอาพอ
เอาอันนั้นเอาสองถุง
อันนี้สอง
บ่นี่ละใหญ่ก็ปวดท้องท้อง
เออเอารถสองถุงกันพอดีสิมาเนาะ นี่แหละ ผมมีถุงใหญ่เนาะแบบนี้เนาะ โป๊ะจัดการ
ถือ
หิ้วถือ
ทีมงานเราสิบห้าพัน
ที่ว่าพัดกีบ
ไป ซีซีนี่
ได้หรือเปล่า
บ้านตุ้ย
มีแต่ของของพอแล้วพอแล้วได้แล้ว
พอแล้ว
พอละ
ไอ้ตุ๊กบัวไทยเวลาเมืองเขานางมันเรียงเที่ยว พักเลย
จังซีเนาะ ตลาดคัก
ปวดไปผู้ใด
<laughs> ไป หลังจากที่ว่าเราได้มาเลาะ ชมเนาะของป่าหรือว่าตลาดในยามตอนแรกๆของเมืองตะโอ้ยเนาะตอนนี้เรากับทีมงานกำลังจะเดินทางกลับไปที่เมืองนองเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อตลาดเพิ่นค้าคักตลาดปลอดสารพิษตลาดแรง ของอยู่ของกินนี่มักแตงลายอย่างก็มีหลายหลายนะ ไปสิ มีหลาย
ไอ้มาถือซอยคันผู้เช้าหน่อยเนี่ย
อะไร อะไร
เอาเอา
ซื้ออย่างซื้อขนม
สองก่อนเอา
นี่เอาขนมอันนี้นะอยากขนมอันนี้
อยากไปดู
ขายด้วยได้นะเขาเจ้าขายด้วยได้
ก่อนหาพัน
หกก้อนห้าพัน
ใบตัวนี้เลย เอาเลิกไปไง ว้าวอ่ะ
ขายเครื่องเป็นหมดเลยเนาะ น้อยๆนี่เนาะ
เอาให้เลย ให้มีเลยเหรอ
สาวน้อยเมืองตะโอ้ยบ่เนี่ย
เด้อแม่ค้าน้อยร้อยล้าน
แม่ค้าน้อยร้อยล้าน
ได้เทื่อละพันล้าน พันหนึ่ง
ซื้อซอยแล้วอย่าลืมกดติดตามส่องเอื่อยในเด้อ
เออ ได้ ได้
ใจไหน นี่
สิบห้าพัน
กินบ่ ใช้เงินจะจกมา เงินล้านโก
จะเป็นโก้เนาะ
นี่เธอเนี่ย
หมดคนละสิบ เอาหนึ่งบ่
เอาซื้อก่อน
โอ้คึกคืนเนาะตลาดแรงนี่เนาะ
คือ
คึกคืนดีคึกคืน แต่ก่อนขายอยู่พุ่นเนาะแต่ก่อน
ตอนเขาไปหอบหอบ
เออขายอยู่พุ่นขายอยู่นี้
แม่แหละ ซื้อซอย
ซื้อช่วยเขาเจ้า
ซื้อซอยเขา
เออ พอคนรู้จักหลาย
จักลายแหละ
นาลีคนรู้จักหลาย โอ้ ตลาดสุดยาวเหยียดเลยท่านผู้ชมไปหอดในในพุ่นละ <laughs> เป็นตลาดแรงเนาะ คึกคืนดีคึกคืนดีมีแต่ของป่า
ให้น้องน้องกิน
มีสินหมู
โอ้มีเป็ดมีไก่เนาะ เยอะแยะ
ฉันอยากอยากปิ้งแล้วเป็ดตัวนี้แล้วยังบ่อยาก <laughs> แต่ตัวนี้ละเฮ็ดลาบ เฮ็ดอบ โอเค
ได้อีช้างแม่
โอ้ได้หลายแนวข่อยนะ
ขายตัวเท่าไหร่เนี่ยขายเป็นตัวบ่ขายเป็นโล
โตแปดสิบ
อันนี้เป็ดซิป
แม่รุดได้ ห้องเก้าสิบรุดแปดสิบ
อันแบบนี้เด้
แสนหก
แสนหก โอ้อันนี้ละเป็ดสิบนะ เป็ดสิบซ้ำบ่ตัวซื้อ ซ้ำบ่
อ่ะเจ้าคิดสมีก่อน
โอ้ มีหมูเขาเนาะ หมูได้ขายตัวเท่าไหร่หมู
สี่แสน
ตัวสี่แสนโอ้โห <laughs> ตัวละพันกว่าบาท เป็นร้อยบ่ฮอดพันซ้ำนี่
โอ้ขนาดก็รุดได้อยู่ก็ต่อเบิ่ง
น่า <laughs> ปิ่นเอ้คักขนาดหมูลาดบ่หมูหมูบ้านบ่
หมู่บ้าน
เออ บ่แม่นหมูหมูบ้านน่ะนี่ น้อยเอาบ่ อันนี้
แม่นี่
ซื้อละ โอ้
บ่ได้ธรรมดาเนาะ
อ่า
ก็หาซื้อเนี่ย
ได้
บอกยูทูบบอกเอ็ดว่าใดเด้อมักกะลิงมักกะโลงเจ้านั่นว่าให้ยอดไล่ยอดเซต้อง
อันนี้เขาเอิ้นหยังกระหอก
ฝากให้หมู่แหละ
กระแต
กระแตบ่แม่นกระหอกเนาะ
จะดำบอกเลย
อ่าท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็บ่ตุกก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะก่อนจากกันไปก็คือเก่าท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ
ทีมงานเอาหน่อยเด้อ
ช่องวิถีลาวอันนี้เป็นคลิปขั้นรายการของว่าแม่นเนาะถ้าเฮามาจาก ท่องเที่ยวก็ว่าแม่นเนาะที่ทุ่งสะป่าเปกแล้วก็ได้มาแวะแจกขนมตามหมู่บ้านเนาะหลังจากนั้นบ่ตุกก็ได้มาแวะตลาดเมืองตะโอ้ยเพื่อจะให้ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ที่ไกลไปไกลมาหรือว่าอยากมาท่องเที่ยวอยู่ในเขตชนบทนี้เนาะก็สามารถมาแวะซื้อจะมีบ่อนซื้ออยู่ซื้อกินหลายอิงตามคนมักท่านผู้ชมเนาะมักบ่คือกันเนาะสิ่งของที่เขาเจ้าเอามาขายนั้นเป็นผัก หรือว่าอาหารที่ว่าปลอดสารพิษที่เขาเจ้าเอามาแต่เขตชนบทก็คือแถวนอกสำหรับคนที่มาขายนี่ก็คือคนที่มาจากแถวนอกหมดแต่ละบ้านแต่ละเมืองเนาะเขาเจ้าจะจัดหันแถวในการซื้อขายแลกเปลี่ยนในชีวิตประจำวันนี้ส่วนหลักก็จะเป็นพวก คนในเมืองนี่เองเนาะที่ว่ามาจับใจใช้สอยแต่ว่าคนที่มามาขายนั่นก็แม่นคนมาจากจากเขตนอกเนาะก็มา
แล้วก็มีแขกคนมาแต่อื่นเขาก็จอดซื้อ
เอ่อมาแต่ทางใดทางอื่นเขาเจ้าก็มาซื้อเนาะเพื่อจะเอาไปประกอบอาหารในตอนเช้าหรือว่าคาบแลงท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย